อาบัดลงจังเอาได้ลูกหลา แล้วมาบ้านนี้แม่เอ้ยแมว นี่ทาน ทำน้ำมาเว้าบ่วังเศร้าเว้าอ้อย โอ้ยน้อแม่บุญญาอ้อยออดเว้า ออดเมียทานเว้าพูดทาการ อาจารย์ทองเมื่อลานฝากผลงานนิทานกล่อมบ่ปลอมปนขี้ตะกัว แนวดีสัวดังเพื่อนสิเตือน ให้สองเห็น ลาพี่สินชัยน้ำมาเล่นเป็นของขวัญฝากน้องพี่ ยุคอาเซียนAEC ฟังลำมีน้อเรื่องสัน ได้หันจอมอเห็น และยุคเศรษฐกิจน้ำมาเล่นเห็นเรื่องไว้เข้าใจง่าย เข็มเวลาหมุนกาย ฉากต่อไป จังสิหู นิทาน แม่นามนหู เด้อคุณ ยาย โอ้ ย ละนา
จังสันนะพัสนีเอ้ย
นี่ละเสด็จ
ตอนนี้ได้สังเกตสังกาลูกบอ
เป็นจังไดเสด็จพี่
เป็นจังไดคือสังทรงบ่คือเก่าเด้
เห็นอยู่ได้เสด็จพี่ลูกเฮาน่ะเป็นสีเหลืองๆเป็นเอิ่มเติมจังไดก็บ่ฮู้จักเฮาก็บ่กินเฮ็ดจังไดเสด็จพี่ว่าลูกเฮาสิเป็นหยังเสด็จพี่
ว่า อันนี้ละศรัทธา คำโบราณเพิ่นว่าไว้ไกลกะตากยามแลงแสงตะวันลงหลับมันคงออกันอา ละนกเข้ามาฮีห้องยามกลางเว้นว่ากู ผู้สาวมีลูกน้อยข้าทองดอกจองมาน เสียงชาวเมืองเขาขานเว้าเขาในหัวตั้งหลายเถื่อ ลูกสาวเบื่อเขาน้ำบักหาม พร้อมในตรงไหน ความสงสัยหอดสีหน้าที่ดาสาวมาหลวงเติม คือหลายปี คือจังท่าเขาหินมันเหลืองเติมไปทั่วทาง ละคอยนอนหงายนอนความสงสัยจนปีปนลูกสาวคนเดียวนอทอนี้ทำขายหน้าไปทั่วเมือง ละยานไหนดียานแต่ลูกเครื่องแกนหลักมีแฟนบ่เอา พออันนี้เด้อคืนอยู่ไป สิบ่ได้ อักพี่สิไม่ มวล ทลาย สายแนน พัง โอ้ ย ลานา ลานา จังว่าปัสนีเป็นจังไดเจ้าสังเกตสังกาว่าลูกผู้จังไดเป็นคำนางคือจังหน้าตาบ่คือเก่าคือหลังแท้
เอาพ่อกับแม่สงสัยอหย่างคำนางแต่คำนางก็ยังมีเรื่องสิเว้าสู่พ่อกับแม่ฟังอยู่
จังไหนคำนาง จังไหนลูกหลาเว้าสู่แม่ฟังเบิ่งกันนะ
คำนางตกใจข้ามแม่มาถามปันฝ่าพา แม่เอ๋ยแม่2-3 เดือนกายมาลูกก็แปลกประหลาดลำ เลยอำไม่แต่ผู้เดียว ลูกบอกเคยโลบเลี้ยว ไปเกี่ยวกายกับชายใด มาแปลกใจคำนางเกิดตั้งล่างเอาเรือ น้ำไหลไหลหิวยากสมบักยมโดงบักกามโอ ในอุทนนวงหนาวจนแห้งลาดอกเมื่อยหิว คือสิเป็นตะคิวไก่บ่มีไผเอ้ย สีหัวลือ ลูกเครื่องใจว่าสิเว้ากราบทูลเจ้าตั้งแต่โดน ลูกเลยย้ำเอาไว้แต่ในใจ บอกกล้าเปิดสิเกิดมีลูกหน่อย ขึ้นมาได้บ่อนจังใด แม่เอ๋ยแม่ลูกบ่เคยมีสัว ห้อยผู้ชายบ่เค เงียบ คำนางสารภาพเด้อ บิดาไทยหันเบอ โอ้โอ้ เออ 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 พ่อแม่เออ
เป็นอาการจังไดก็ลูกหลาเว้าสู่แม่ฟังดู
พ่อจ๋าแม่จ๋า คำนางยอมขอสารภาพว่า มีอาการเป็นคือพ่อกับแม่เว้าอีหลีก็คืออยากบักสมบักย่อมดองบักขามอ่อนไปจากสัน
อ้ายมันเป็นอาการเดียวกันกับตอนแม่มีอีหลาตัวลูกหลาจังสั่นแม่ลูก
ติแม่
แม่ตอนแม่มีอีหลาแม่ก็อยากกินมักงูมักแตงมักส้มมัก ย่อมมักขามไปจังสั่นคือกันกับอีหลานี่ล่ะ ว่าแม่นอีหลาสิมีลูกบ่ลูกหลา
สิมาสร้างว่าแต่แม่จ๋า
ก็จังมาแม่ว่านี่ตัว
คำนางน่ะบอกเคยเอาผู้ชายมานอนรวมเป็นผัวจากเทือมันสิมีทองขึ้นมาได้จังใดพ่อจ๋าแม่จ๋า
เจ้าคิดจังไดเท่า
จังได้ละคำนั่ง ลูกไปยิ่งมันคือกับปลาแดกอยู่ในไหนั่นล่ะบ่มีแมงวันมาขี่ใส่มันสิมีหนอนได้จังไดหรอฮะ บอกพ่อมาต่อใจพ่อขาพ่อตีต่อ
พ่อจ๋า คำนางย่อมให้พ่อน่ะเอาการเวลาเป็นข้อพิสูจน์ ถ้าจับตัวใดไล่ตัวท่านว่าผู้ใดเป็นผัวของคำนาง เป็นพ่อของลูกในท้อง คำนางย่อมให้พ่อกับแม่นะเอาไปประหารชีวิตเลย
คำนั่งจำไว้ก็แล้วกันล่ะคำนี่ที่ว่าก็พอไว้จำไว้ดีๆนั่นจะสั่นไหนวะท่านเว้าเรื่องลูกเรื่องเพิ่งย่างหนีพอไปสั่นมันคือจังบ่ได้ใจกูแท้เหรอ
สร้างว่าแต่ลูกหลา เจ้าเว้าหยังขึ้นมันบ่เข้าหูคนได้เฒ่าเจ้าอย่าเว้าไปทั่วเลยดิ
นี่นะแม่มึงเอ๋ยแนวไก่แก่แม่กับลูกมันคือกันบ่รักษาพงพันเผาสักกุลโอ้ย สิสูญเสีย
อ้าวอ้าวอ้าวมาเว้าจังสั่น
แนวกินปูนบอกคันทวงลูกของตัวเป็นคนสัวย้ำเมื่อผัวเก่าเอาบ่เดียวหน้าดอกเบิงหลัง เมืองโดดเด้อที่ปิดบังเอาไว้ก็วันไหนก็วันหนึ่งมันต้องแมนอยู่ตึง ตึงคือจังส
โอ้ยจะแม่นเหม็นคักเนาะ
วน หลวงขอคำกำเอ้ยเวน อ้อย ลานา ลานา
เจ้าอย่าเว้าไปโลดได้เฒ่ามันเข้าหูคนได้บ่เข้าหูโตเด้
ดาวเหลืองเติมเติมมันจะว่าสังเกตบางทีลูก
เบิ่งคือกันนั่นล่ะก็อยู่นำกันนี่ล่ะเจ้าก็สิมาหาซาว่าอีหยัง
เขาซากันแตกวุ่นอยู่ เอาจังสี่ก็แล้วกันนับจากมื้อนี้เป็นต้นไปเขาต้องจับตาเบิ่งที่ดาของเขาให้ดีๆซ้อมเบิ่งให้ดีๆ
ก็ซ่อมเบิ่งเอาเจ้าจะก็จะเฝ้าเว้าไปทั่ว
เอาเสนาอามาตย์ทั้งหลายสนมนั่งในพร้อมต่อไปเห็นจับตาเบิ่งคำนั่งให้ดีๆห้ามให้ผู้ชายทั้งไหนเข้ามาตอนร้อนไส้เข้าใจปะ โอเคเอาไปเขา
เจ้าก็อย่าเว้าไปทั่วได้เฒ่าเอ้ยมันบ่ดีเด้